วิชาการหาตำแหน่งประตูที่เหมาะสมกับตัวคน
ครับ
อาจารย์สอนด้วยหรือเปล่าฮะ
สอนครับ
มีอยู่ในห้องเรียน
มีครับ
เป็นวิชาที่เรียนยากไหม
ง่ายครับ
อืม
แต่ไม่ได้สอนทั่วไป
อืม
สอนเฉพาะในชั้นเรียน
อืม มันต้องดูอะไรบ้างฮะอย่างเช่นสมมุติว่าผม
<coughs> รู้แค่หมายเลขฮวงจุ้ย
หมายเลขแปดฮะ
ครับ
อืม
ก็บอกได้ว่าเราจะเป็นอะไรยังไงหมายเลขแปดก็เป็นคนตะวันตก
อืม
ฮะเพราะฉะนั้น ความดีทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นโซนตะวันตกก็คือสอง หก เจ็ด แปด
เลข
ครับ
สองหกเจ็ดแปด
สองก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม
หกก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม
เจ็ดก็คือทิศตะวันตก
อืม
แปดก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่คือตำแหน่งที่ดีสำหรับบุคคล
อืม อืม ยังมีปลีกย่อยอีกไหมหรือว่าผมไปตั้งประตูตรงนี้ได้เลยที่ที่อาจารย์บอกมาเนี่ยอืม
ได้เลยแต่ในความปลีกย่อยนั้นตัวไหนดีที่สุด
อ๋อ
นั่นว่ากันไปอีกที
อืมอืมอืมคือฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของความยุ่งยากต้องบอกว่า วิชาที่อาจารย์กำลังพูดถึงคือวิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำเป็นวิชาที่ใช้สำหรับจักรพรรดิ
คือถ้าเราถ้าเรา คนธรรมดาทำฮวงจุ้ยเท่ากับจักรพรรดิจักรพรรดิทำฮวงจุ้ยเท่าคนธรรมดาเพราะนั้นมันจะต้องมีอะไรที่เหนือกว่า
อืม
ถูกไหมครับก็คือพลังที่เหนือกว่า
อืม อืม
นำพาให้เกิดโชคลาภนำพาให้เกิดอำนาจวาสนานำพาให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
มากพอที่จะอยู่เหนือกว่าคนทั้งหลาย
อืม
นี่คือความลับ